ข้อเหวี่ยงครับ ข้อเหวี่ยง จี เอ็กซ์ สามห้า ปลอม ปัญหามันก็คือ หลวมเร็ว เครื่องดังครับ เครื่องเดินบ่เรียบ
เครื่องนี้เป็นยังไงนี่เครื่องนี้
เครื่องนี้ก็มีอาการเครื่องดัง เดินเบาบ่ได้
อันนี้คือรวมเหรอบ่นี่
หลวมแล้วครับ เดินเบาเบาดับอย่างเดียวเลย
อืม
เบาดับอย่างเดียว เร่งบ่ขึ้น
อืม
เสียเบิดครับ
ตามตามคือมอไซค์เลยเนาะ
ตับหลวมเบิดแล้วนี่ครับ ได้ยินบ่ครับเสียง
ติดเครื่องนี้แก๊กแก๊กแก๊กเลยบ่
คักกว่าโรงสีพู้นล่ะครับ ติดมานี่
อ๋อมันเป็นมันเป็นเครื่องเทียมบ่เดี๋ยวนี้
เครื่องเทียม คุณภาพบ่ได้ วาล์วก็รั่ว รั่วทั้งไอดีไอเสียเลย เดินเบาบ่ได้ดอกครับ วาล์วรั่วนี่ครับ
ใส่ว่ามันอยู่ไส
นี่ครับวาล์ว
อืม
วาล์วรั่วครับ เราสิเฮ็ดจั่งใดวะติ
แก้ยังไงบัดนี้
เราก็ต้องเปลี่ยนเสื้อสูบทั้งอันเลยครับ เสื้อสูบเป็นของแท้กับข้อเหวี่ยงเป็นของแท้ มันจั่งสิจบครับ ถ้าเราเปลี่ยนเสื้อสูบเป็นของแท้กับข้อเหวี่ยงเป็นของแท้ ลูกสูบแท้
จบเลยบ่
จบเลย ส่ำเครื่องแท้เครื่องหนึ่งเลยครับ ใช้ยาวยาวเลย
ใส่งบหลายบ่นี่ใส่งบหลายบ่นี่
เบิ่ง เสื้อสูบพร้อมลูกสูบ มันก็อยู่ประมาณ ราคาสามพันครับ
โอเค
สองพันแปดถึงสามพันครับ ราคาเสื้อสูบ กับข้อเหวี่ยงอีกอย่างหนึ่งครับ ข้อเหวี่ยงนี่บ่แน่ใจครับ แต่ต้องซื้อของแท้มาใส่ครับ บ่ซั้นบ่จบครับ เปลี่ยนข้อเหวี่ยงกับเสื้อสูบ จบเลยครับ อย่างอื่นใช้ได้อยู่ครับ
น้ำมัน น้ำมันเครื่องเขาแห้งมาบ่เครื่องนี้คือจังไดนี่มันคือ
น้ำมันเครื่องบ่แห้ง
มันคือห่างคักแท้
น้ำมันเครื่องบ่เคยแห้งเลย เบิ่งจากลูกสูบก็รู้ครับ ถ้าลูกสูบเคยน้ำมันเครื่องแห้งหรือว่าเจ้าของบ่ค่อยถ่ายน้ำมันเครื่องนี่สิลายครับ แต่อันนี้บ่ลาย ลูกสูบสึกจากการใช้งาน งาม สึกงามอยู่ครับ แต่แฮ่งแต่สึก สึกจนหลวมพู้นล่ะครับ นี่ครับ เบิ่งเลยครับ สึกแบบงามงาม นี่คือสึกแบบที่ว่า
บ่มีห้อยเลยเนาะเนียนๆเลยเนาะ
บ่เคยน้ำมันเครื่องแห้ง
แต่ว่ารวมมันมาการเนี่ย
แต่ว่าหลวม ก้านก็หลวม ลูกสูบก็หลวม หลวมเบิดพู้นน่ะครับ นี่แหละครับของเทียมคุณภาพมันบ่ได้
อืม มันบ่แม่นของ Honda เนาะ
ของเลียนแบบ
ของเลียนแบบแต่เครื่องใส่นำกันได้เลยเนาะอะไหล่
เครื่องอะไหล่ Honda ครับ
อืมสามารถ
ใช้อะไหล่ Honda เบิดทุกชิ้น
ซื้อของ Honda ของตัวแท้ใส่ได้เลยนี่คือกันเป๊ะ
นี่ครับ เครื่องราคาสามพันกว่าบาทกับเครื่องราคาเจ็ดพันห้ามันก็ต่างกันจั่งซี้ล่ะครับ เป็นหยังของแท้คือแพงว่าติครับ
อืมใส่ของแท้จบกว่าเนาะ
ของดีไผสิขายถูกครับ ของถูกไผสิดี
อืม
มันก็ต้องตามราคาตามคุณภาพนะครับ บ่มีผู้ใดเอาของดีมาขายถูกดอกครับ ของถูกมัน
อืม
มันก็บ่ดีดอกครับ เพราะว่าถ้ามันดีเขาเจ้าคงสิบ่ขายถูกดอก
แม่น
นี่แหละครับ ปัญหา ซื้อของถูก
เหมือนเหมือนเหมือนแท้เป๊ะ
เหมือนแท้ครับ
เหมือนเป๊ะ เหมือนเป๊ะ
ใส่อะไหล่ Honda ทุกชิ้น
อืม
ผู้ใดเบิ่งบ่เป็นก็ Honda นี่แหละครับ
มีมีมีหม่องสังเกตบ่
นี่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  หม้องสังเกตหม้องนี้ครับ ต้องเบิ่งดีดีครับ
อืม
ของแท้ต้องเขียนว่า Honda ครับ แต่อันนี้บ่แม่น ตัว F เด้อครับ F I O
ของแท้ Honda เท่านั้น